สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
การเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยจริตมารยา ลูกอ่อยนิดๆลูกอ้อนหน่อยๆก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผู้หญิงมักจะงัดมาใช้ในความสัมพันธ์ แต่บางทีถ้าเราไม่ใช่ผู้หญิงที่ถนัดหรือเต็มใจทำอะไรแบบนั้น กลับกันเป็นผู้หญิงง่ายๆ ลุยๆซะมากกว่า บอกได้เลยนะครับว่ามาถูกทางแล้ว เพราะบางทีผู้หญิงเรียบง่ายไร้จริตมารยาแถมตรงๆแฟร์ชัดเจนกับทุกสิ่งนั่นแหละนะครับสามารถทำให้ผู้ชายหลงหัวปักหัวปั๊มได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย5 นิสัยของสาวๆที่หนุ่มๆต้องใจละลายนะครับ ลองมาดูกันที่ 1. รู้สึกแบบไหนก็พูดแบบนั้น ไม่รู้ไปร่ำเรียนกันมาจากตำราเล่มไหนว่าผู้หญิงที่น่ารักต้องห้ามบอกความต้องการของตัวเองออกไปตรงๆแต่ต้องใบ้เป็นนัยให้ผู้ชายต้องคอยเดาจะงอนก็ไม่บอกว่างอนเรื่องอะไรอยากให้ง้อก็ไม่บอกเขาว่าต้องง้อยังไงผู้หญิงเรียบง่ายจะไม่ทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับแต่จะรู้ตัวว่าตัวเองรู้สึกอะไรต้องการหรือไม่ต้องการอะไรและสื่อสารออกไปตรงๆเห็นหรือเปล่าครับการไม่ต้องใช้จริตมารยามันก็ง่ายๆแบบนี้แหละไม่เหนื่อยด้วย 2. จ่ายอะไรขอหารด้วย ไม่มีกฎข้อไหนในโลกที่บอกว่าผู้ชายต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงผู้หญิงทุกสิ่งผู้หญิงที่ยึดถือความแฟร์เป็นหลักไม่อยากทำตัวเป็นภาระของใครจะตระหนักดีว่าผู้ชายก็เป็นคนเช่นเดียวกันและคนทุกคนมีเรื่องต้องกินต้องใช้เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับของขวัญการกินการเที่ยวก็ขอหารเท่ากันไว้ก่อนเพื่อความแฟร์และสบายใจสาวๆคนไหนมีนิสัยแบบนี้หวานใจคงหลงสุดๆแน่นอนนะครับ 3. อะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็พึ่งพาตัวเองได้การเป็นผู้หญิงไม่ได้เท่ากับว่าคุณไม่มีเรี่ยวแรงนะครับดังนั้นกระเป๋าคุณถุงช้อปปิ้งอะไรก็ตามแต่นะครับในกรณีที่มันไม่ได้หนักจนเกินกำลังคุณก็น่าจะรับผิดชอบของตัวเองได้ไม่ต้องอ้อนต้องอ่อยให้ผู้ชายมาคอยถือให้ไปซะทุกครั้งเว้นแต่ว่าเขาจะเสนอตัวมันทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบเป็นผู้หญิงพึ่งพาตัวเองได้ยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณเก่งเท่าไหร่ผู้ชายยิ่งกลายเป็นว่าอยากดูแลคุณมากกว่านั้นอีกนะครับ 4. ทำกิจกรรมแบบที่เขาอยากทำบ้าง เข้าใจว่าการออกเดทก็ต้องทำกิจกรรมที่คนทั้งคู่โอเค แต่บางครั้งคุณลองเปิดใจทำกิจกรรมบางอย่างที่เขาชอบดูบ้าง ถ้าเขาชอบเรื่องโลดโผนก็ลองหากิจกรรมที่ตื่นเต้นเล่นด้วยกันดู ถ้าเขาชอบเดินป่าก็ลองลุยกับเขาดูสักครั้ง การใส่ใจว่าเขาชอบอะไร โดยไม่ต้องมาคอยห่วงสวยห่วงเหนื่อย หรือว่าห่วงหน้าตาเยิ้มตลอดเวลา คุณอาจจะไม่ได้เป๊ะสวยเหมือนตอนใช้จริตมารยา แต่ความสวยชุ่มเหงื่อแบบเรียบง่ายนั่นแหละ ที่เขาอาจจะฟินได้นะครับ 5. แต่งตัวสบายๆ ไม่ต้องพยายาม สำหรับสาวๆที่คิดว่าเพราะว่าสวยเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งการแต่งหน้าการแต่งตัวผู้ชายถึงจะได้ชอบ ลองเปลี่ยนมุมใหม่แล้วแต่งตัวสบายๆ ให้ตัวคุณสบายที่สุด แล้วก็ไม่เหนื่อยมาก ลองดูนะครับ บางทีผู้หญิงที่ผู้ชายเทใจให้อาจจะไม่ใช่เพราะสวยที่สุด แต่เป็นเพราะว่าคุณเป็นตัวเองที่สุด และไม่แคร์ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ ความมั่นใจจะทำให้คุณมีเสน่ห์ในแบบตัวคุณเองได้อย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 5 นิสัยของสาวๆ ที่หนุ่มๆ ต้องใจละลาย ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ และความไร้จริตมารยา หรือการปรุงแต่งที่ไม่ใช่ตัวตน บางทีคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ผู้ชายที่ไหนมาชอบเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่เหนื่อย แถมสบายใจ Nakashima Mark Channel ก็แนะนำให้ทำไปยาวๆเลย ส่วนจะมีหนุ่มคนไหนเข้ามาชอบคุณที่เป็นแบบนี้ ก็จะยิ่งดีงามเข้าไปใหญ่ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะครับ อย่างไรก็ดีท่านเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ